สวัสดีค่ะ มีผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนาโนยูมิโกนะคะ อยากบอกเล่าประสบการณ์ดีๆ ให้กับหลาย ๆ ท่านได้ฟัง ขออนุญาตชื่อพี่ค่ะ
ชอบประการนั้นละนองค่ะ
ค่ะ พี่มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
มีมะเร็งลำไส้ใหญ่stage 3
ระยะที่3ถึงกับให้คีโมด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะคีโม12 ครั้ง
ผมร่วง ผมร่วงด้วยใช่ไหมคะตอนนั้น แล้วก็มีปัญหาอะไรอีกคะ
ก็ครั้งที่ผ่าครั้งที่2เนี่ยค่ะ เมื่อ 25 สิงหาเนี่ย
ค่ะ
หลังจากผ่าแล้วจะไปเอาแม็กออกชุดสุดท้ายอ่ะก็ไส้แตก
ค่ะ มีทั้งในเรื่องของความดันด้วยกับอะไรอีกคะ
ความดันเบาหวานไขมันข้อเข่าเสื่อมค่ะ
โอ้โห เป็นโรคชุดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ทานยูมิโกนะคะ ไปช่วงเวลาจากวันที่
21 กุมภา
ถึงวันที่
ถึงวันที่ 25 26 มาบริษัทนะคะ
ค่ะก็ประมาณ 5-6 วันนะคะ
ค่ะ
ก็แสดงว่าอาการต่างๆนะคะ สุขภาพของพี่ดีขึ้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ทุกวันนี้นะคะ พี่ได้ทานยาของโรงพยาบาลไหมคะ
ไม่ค่ะ
ทานแต่ยูมิโกของเรา
ใช่
ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณพี่มากนะคะ ที่แชร์ประสบการณ์ดีๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะ